I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it on.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ Sinestrea กันนะครับทุกคน Sinestrea ใน patch เนี่ยคือมันโดน nerf นะครับผม skill สองนะ ไอ skill ที่ดึงมีดกลับอะจากตอนแรกอะมันจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนเนี้ยมันเหลือ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเลือดที่เราเสียไปอะคือ สามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราจะได้เลือดคืนแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนะ มันจะไม่แบบ เลือดขึ้นแบบฟู่ฟ้าเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แล้วก็ ulti อะถูกเพิ่ม cooldown ไปดื้อๆเลย ยี่สิบ วินะครับผมก็คือว่า มันทำให้ Sinestrea เนี่ยใช้จังหวะในการพลิกเกมอะได้น้อยขึ้นนะครับผม และนี่ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นฮีโร่ Sinestrea ใน patch ใหม่ล่าสุดนะครับผมที่โดน nerf แล้วนะ มาดูกันว่า nerf แล้วเนี่ยยังเล่นได้อยู่ไหม แต่ผมว่ามันก็น่าจะยังเล่นได้อยู่นะครับ เอฟ ซี ครับหาเฟสไม่เจอ เอาวะ ผมเจอใครวะเนี่ย เวเลสจุดๆมาเลยวะ <laughs> โอเค ผมจะเริ่มฟาร์มจากบูก่อนนะครับผมก็คือจะลากบูกับตัวเล็กมารวมกันนะ โอเคครับ อ่ะ ชิบหายแล้วทุกคน ผมว่า เราซวยแล้ว เราเกิดปัญหาแล้ว คือผมไปลั่นตีโดนตัวเล็กนะ งั้นเราต้อง burst ตัวเล็กลงไปก่อนนะ เพื่อ เราจะได้ไม่เสียเลือดมากกว่านี้นะ โอเคครับ ค่อนข้างที่จะฟาร์มผิดสูตรนะ ถ้าเกิดฟาร์มสูตรนั้นนะเลือดเราจะเหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับผม มีหน้าบอกว่าเพจค่ะ อาจจะน่าจะเป็นสตรีมเมอร์นะครับผม โอเค เราก็แท็กกลางนะ แท็กได้ปะ โห ไม่ทันว่ะทุกคน แต่ว่าฟอร์เรนทีมเขาได้แท็กนะ ซึ่งผมไม่ได้แท็ก อันนี้ค่อนข้างที่จะ เสียเปรียบนะ ผมจะเงินตามเขาประมาณร้อยกว่าๆนะ ทีมเขาเป็นฟอร์เรนป่านะครับทุกคน คือ ถ้าดึงเข้า late game ได้เนี่ย ผมว่าเราน่าจะชนะนะ ต้นเกมเนี่ยเราอาจจะต้องยอมเขานะ แต่ผมว่าต้นเกมเราก็ได้อยู่นะ แต่ตัวผมมันก็ไม่ได้ต้นเกมจ๋าไงทุกคน เดี๋ยวผมจะไปแท็กกลางนะ โอเคครับ เมื่อกี้นี้คือเราพลาด wave กลางไปนะ ฟอร์เรนถ้าเขามา tag กลางอีก wave นี้อีกอันนาเขาก็รวยผมนะ โอเค เรายิงไกลๆไปนะ ทีมเขามาวะมีหน้า flicker ว่ะทุกคน ยังไง ผมว่าออกได้ออกนะ เวเลสมาอีกว่ะ โอ้โห ต้องฉีกออกแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้ผมจะวิ่งเร็วมากๆเลยนะ แล้วก็ตีเร็วด้วย ยังไงทุกคน ไหวไหม ผมว่ามันไม่น่าจะเล่นได้แล้วนะ ผมจะรอเอา wave นะ แล้วก็ไปฟาร์มต่อดีกว่า โอเค เราไปเอา wave ล่างต่อนะ ผมกด ulti รัวๆนะ เผื่อเจอใครอยู่ในพุ่ม ข้างล่างนี่บวกได้นะ เพราะว่าเลือดผม low ไง ผมจะไปสลับเลือดกับเวเลส โอเค ตีก่อนทีหนึ่งโอเคครับผม ไป ตี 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 เดี๋ยวใช้ โอเค skill สองนะ มีดบิน มีดบิน โอเคครับ ซินเนเทียเนี่ย ยิ่งเลือดน้อยๆอ่ะ มันยิ่งดีนะครับผม เพราะว่ามันเหมือนว่าเราไป burst เขาเลยอ่ะ ก็ไม่เชิง burst อ่ะ แต่ว่าไปตัดเลือดเขาได้เยอะ ก็คือกระโดดเข้าไปแล้วเราก็สามารถสลับเลือดได้เลย โอเคครับผม เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะ เพื่อนเราเหมือนอยากบวกว่ะ เดอะแฟตมานะ โอ้โห เขา flicker เลยว่ะ โอเค เราได้เดอะแฟตก่อนแล้วนะ เหมือนจะคุ้มอยู่ปะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห ฟอร์เรนแรงมากเลยทุกคน มันผมว่าเราต้องออกแล้วนะ คือผมไม่สามารถที่จะเล่นต่อได้ละ โอเคครับ ล่างมาชนกันแล้วก็ระเบิดไปเลยนะ เนี่ยประมาณนี้ ต้องผมต้องไปรับบนอ่ะ ไม่งั้นวิป โอ้โห วิป วิปเอาเยอะจัด โอเค เลือดผมน้อยอยู่นะ แล้วรอบนี้ผมไม่มีสลับเลือดด้วย แต่ว่าเขาอาจจะคิดว่าผมจะมีสลับเลือดนะ อืม ทำเลือดน้อยๆไว้ แบบคนเจอซินเนเทียแบบเลือดน้อยๆมันต้องระวังไง จะมาเข้าบวกมั่วๆซั่วๆก็ไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเข้ามาอาจมีสิทธิ์โดนสลับเลือดได้นะ แต่ถ้าเข้ามาตุ้มแล้วตายเลย อันนั้นก็สลับเลือดไม่ได้ โอเคครับ ล่างเราจะเล่นได้อีกไหม ผมว่าผมรีบฟาร์มดีกว่า ซินเนเทียเนี่ยมันเป็นตัว late นะ ค่อนข้างที่จะกลางเกมถึง late game นะ ต้นเกมมันอาจจะยังไม่ค่อยได้เก่งอะไรมากนะ ต้องมีของซะหน่อยนะ โอ้โห โอ้โห ผมพุ่งพลาดด้วยวะ โอ้โห จบแล้วอ๋อ ผมดันใช้ไอ้ recovery ไปก่อนนะ ไม่งั้นอาจจะรอดหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ พลาด โอเคครับ แล้วก็ฟาร์มกันต่อนะ เพื่อนจะบุกอีกแล้วว่ะ ผมไม่ค่อยอยากจะไปบวกกับเพื่อนเลย แต่ว่ามันต้องไปนะ ลองเล่นดูครับ เผื่อมัน โอ้โห เผื่อมันจะเล่นได้นะ แต่ผม โอ้โห มาว่ะเดอะแฟตโอ้โห ช็อตนี้ผมไม่รอดหรอก ไม่อ่าตายอีกแล้ว โอเค ผมจะพยายามฟาร์มแล้ว จะไม่บวกแล้ว จะบวกน้อยๆแล้ว เดี๋ยวผมจะไม่มีของแล้วนะ ถ้าผมตายบ่อยๆอย่างเงี้ย ผมจะหยุดการตายไปแค่สองตัวแล้วนะ อื โอเคได้อยู่ไหม มีหน้าวะมีหน้านี่อย่างอึดเลยทุกคน patch เนี้ยโอ้โหแล้วปั่นดูดเลือดขนาดนั้นไม่ไหววะ ต้องออกนะ วิบวะวิบอติวะทุกคน โอเค ผมไม่กลับบ้านก็ได้นะเดี๋ยวผมจะดูดเลือดเอา ข้างล่างอ๋อหอป้อมแตกก่อนแน่เลยทุกคนป้อมล่างเนี่ย ไปทันไหม กด skill สองไปครับปลาครับปลาปลาเขาผลักไม่เป็นไร ผมไหวนะไหวดาบดาบ duel ผมเด้งอะ เลือดขึ้นมาแบบเป็นข้อเลย ดูดเลือดกลับมาอีก โอเค เราอาจจะได้ป้อมล่างนะถ้าฟอร์เรนมาเราตอนนี้ผมไม่ชัวร์ว่าจะสู้ฟอร์เรนได้ไหมแต่อาจจะได้นะ ฟอร์เรนเขามาวะ เฮ้ยผมได้ป้อมแล้วเนี่ยได้ไหมโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่เป็นไรฟาร์มไปก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรีบนะเล่น sinestrea ถ้าเกมมันยังทรงๆอย่างเงี้ยเรายังได้อยู่นะเรายังได้อยู่แบบ ไม่ถือกับแบบว่าโดนเวทยับโดนเล่นไม่มีที่ฟาร์มอะแต่ตอนนี้คือเรายังมีที่ฟาร์มอยู่ไง มีหน้าผมน่าจะได้เขานะยิงยิงยิงโอเค โหย ดูดเลือดไปครับผมน่าจะต้องไหวนะไหวดิไหวดิช็อตเนี้ยต้องไหว ไหวไหวโอเค ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าทีมเราหมดไปหลายคนแล้วเราฟาร์มต่อเลย โอเค ผมมีสิทธิ์โดนปิดนะผมน่าจะต้อง warp ว่ะ เขาก็ไม่มาเช็คผมนะดีดีดีอย่ามาเลย โอเคฟาร์มต่อครับผม ฟาร์มอย่างเดียวนะ sinestrea หาเงินอยู่ตลอดนะ คือการที่เล่น sinestrea แล้วบวกเยอะอะผมว่ามันเป็นการเล่นที่ผิดนะอย่างที่ผมเล่นในช่วงต้นเกมอะผมไปบ้าบวกกับเขาเกินไปอะ บวกได้นะแต่ว่าเพื่อนเราต้องไหวอะเหมือนเราเป็นเป็นตัวไปปิดอะ โหช็อตนี้ ได้ไหมผมเอามีดต่อต่อไป ยังไม่ค่อยอยากเข้าเลยว่ะทุกคนเข้าไปกลัวตีไม่หมดนะ เวเลสนี่เดินหลุดมางี้คือได้นะ ปึ๊บ ตับตับตับต้องโดดครับโอเคเพื่อไม่ให้เวเลสมันปั่นแล้วได้เลือดนะ ตีเก็บพระแตกกับนกไปครับเผื่อมีบวกนะเราโยนมีดเลย ปึ๊ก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 แรงอยู่แรงอยู่เดี๋ยวเราเข้าละ โอเคสวยเราได้เราได้ double kill นะแล้วก็ได้ shutdown วิปด้วยนะสี่ร้อยครับผม ช็อตนี้น่าจะรวยอยู่ มาดิมาดิมาดิก็มาดิ เอาหรือเปล่ามีหน้ามาผมไหวอ่ะมีหน้าจะสู้กับผมเหรอฮะ สู้หรือเปล่าไม่สู้หรอกเราอะ วิบว่ะวิบว่ะวิบนี่ผมฆ่าได้นะ เวทครับผมช็อตนี้ไม่มีคนมากัน buff นะ เดอะแฟตอยู่บนนะ โอเคเอา buff เขามาเลยเจอเดอะแฟตอะ ได้นะเดอะแฟต โอเคมันปั่นวะมันปั่นวะ ตอดไปครับ ตอด ยิง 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 แล้วเอามีดโยน เรียบร้อย ตาย มาดิ ได้อีกนะ ถ้าอย่างงี้ ถ้าอย่างงี้คือผมไหวแล้ว ถ้าวิปไม่เข้าถึงผมอะเนี่ย ผมเล่นได้เรื่อยๆเลย คือผมแค่ต้องระวังแค่วิปตัวเดียวนะ เพราะวิปมันแรงนะ ที่เหลือแบบ ผมไม่ต้องระวังมากนะ มันไม่สามารถละลายผมได้ภายในแบบ สามสี่ วิอย่างเงี้ย ถ้าผมยังได้เล่นอยู่เรื่อยๆอะ ผมก็ไหวนะ โอเค ฟอร์เรนเอา เอาอยู่ตรงกลางว่ะ ผมว่าไม่น่าจะรอด โอเค ไม่น่าจะรอดนะ โห ถ้างี้เราน่าจะได้ป้อมล่างแล้ว อาจจะได้สองป้อมหรือเปล่า ไม่ชัวร์นะ ลองดันดูครับผม โอเค เราเปิดนกไปก่อนนะ เผื่อแบบมีใครวิ่งเข้ามาจากทางบูเขานะ ผมจะลองแคมป์ดูไหมอะ เผื่อจะจะมีใครหลงเข้ามา มีใครมาไหมนะ มีใครมาไหมเอ่ย ยังรออยู่นะเพื่อน เอาวะ เวเลสวะ เวเลสอยู่คนเดียววะอ่าเดอะแฟตมาก่อนวะ ต้องใส่ก่อนละ เดอะแฟตอะ มี ulti เปล่า โอเค เอามีดโยนไป สวย เวเลสวะ มาดิ เวเลส มาดิ เวเลส มาดิ เวเลส มา slow แล้วเดินไม่ออก เดินไม่ออก พุ่งเข้าไปตามไปกระซวก ตามไปกระซวก ปุ๊บ เดี๋ยวผมดึงมีดกลับนะ โอเค โดนมีดดึงตายนะ <laughs> อ่ามีหน้าจะเอาหรือเปล่า อ้าว วิปอยู่คนเดียวตรงนู้นได้ไงอ่ะ วิรอดว่ะ วิปว่ะ เห็นจากใน minimap นะ เปิด dark เลยครับผม ช็อตนี้ ไม่ต้องสนใจแล้ว โอ้ย เราแรงอยู่นะ เราตีเรื่อยๆ เราก็ดูดเลือดทีละสองร้อยสามร้อย โอเค ใช้มีดโยนไป รับเลือดหน่อย รับเลือดหน่อย โอเค โห ตี dark อย่างไวทุกคน <laughs> นี่ทีมผมมีเด็กต้าด้วยนะเนี่ย แต่ผมยังไม่เคยใช้ combo กับเด็กต้าเลยวะ <laughs> กด เอ้ย ตี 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 ตีครับผม ออกขวา แล้วเดี๋ยวเราจะไปเก็บไอ้วิปนะ กระซวกเข้าไป ผมกระซวกมีหน้าแต่มันแทงทะลุไปโดนวิปนะ skill ตอนที่เป็นมีดแล้วก็กระโดดอ่ะ คือตอนที่มันแทงเข้าไปอ่ะ คือมันไกลมากเลยนะ มัน คือมันเหมือนแทงทะลุอ่ะ คือแอนิเมชันของซินเนเทียมันดูตีไวๆขึ้นปะ หรือว่ามันไวอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่ชัวร์นะ แต่เหมือนว่า patch เนี้ยเขาจะปรับตัว fighter แบบหลายๆตัวให้มันตีไวขึ้นนะ พวกตัว ตีอ่ะ อย่างโอเมนก็ตีไวนะ เวเลสตีไว ฟอร์เรนไว อะไรพวกเนี้ย นาคอสก็ไวนะ ผมลองเล่นละ ซินเนเทียก็เหมือนจะไวขึ้นมานิดๆนะ แอนิเมชันอะ carry ก็อาจจะแบบเล่นยากหน่อยนะครับ ใน patch เนี้ย เพราะว่า fighter แบบหลายๆตัวมันเหมือนมันจะเก่งขึ้นมานะ เหมือนว่าเขาปรับ balance แหละ เพราะว่าเหมือน carry มัน โอ พี เกินปะช่วงเนี้ย fighter ตอนนี้ก็เลยเริ่มกลับมา mage ก็เริ่มกลับมานะ ช็อตนี้ยังไงมีน่าโหมันถึกเกินว่ะไอ้มีน่าเนี่ย ไม่ไหวกับมันจริง ตอนนี้ทีมผมน่าจะจบบ้านเขาแล้วนะ ตีป้อมไปครับผม โอเค เอามีดปาเข้าไป ยังไง ไม่น่าพลาดนะ creep เข้าขนาดนี้ แต่ว่าเขากัก creep ดีว่ะ ไอเวเลสกับไอมีน่าเนี่ย เอามีดโยนไปครับผม โอเค มีน่านี่มันถึงจริง ผมต้องเอามีน่าวะ ไม่งั้นมันไม่จบบ้านวะ จริง ตีหิวว่ะทุกคน หิวว่ะ อยากได้คนว่ะ เอาฟอร์เรนมาวะ ตีสู้ไปนะ เรามี duel นะ ฟัดเลยครับผม ฟัดเลย ดูดเลือดไปก่อน ดูดเลือดไปก่อน ผมยังมี passive นะ เกิดใหม่ครับ อ่า วิปกระโดดมาอย่างนี้ โอเค มาดิ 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 เดอะแฟต เดอะแฟต ไม่รอดนะ เดอะแฟต ไม่รอดนะ จบไหม จบไหมล่ะ วิป ในป้อมได้นะ มา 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 มาเด โอเคครับผม น่าจะจบนะ สำหรับแนวทางการเล่นซินเนเทียก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ หรือว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรอีกเนี่ย ก็บอกผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม